โอเค
เสียงใส เสียงแจ๋ว
เอาอันนี้ปิดเหรอวะ
ยายไม่ได้ถ่ายไม่เคยถ่ายรูปกับกอง
มาสู่แบ่งได้แบ่งพันแบ่งได้แบ่งหาร้อย
กองใหญ่ไม่ได้ถ่ายรูป
แกแกแก
เออน่าจะถ่ายไว้พวกเราเนาะ เออ ที่ดาคุณยายไปเชื่อว่าโอ้มาทั้งทีไม่ได้สวัสดี
แบ่งพัน อันนี้ ปะไปไง ว่าไปศาลาเอราวัณ ว่าศาลาเนี่ยไหมศาลประกรรม ปะ
อ๋อ ตาไปไปไป
นาโนช้างน้อยตัวใหญ่
เดี๋ยวกฐินปีนี้นะครับ เราก็จะสร้างโบสถ์นะครับ รวบรวมทำบุญสร้างโบสถ์เลย บอมาถึงหรอก สร้างวัดสร้างวัด สวัสดี สวัสดีทุกคนนะครับ โอ้อยู่วัดกันลมลมลื่นดีเลย เย็นดีเลยโอ้หัวเดินขากระเพกพี่น้อง เจ็บบ่ยังเจ็บอยู่บ่
เล็บแล้วก็ปวดแห้ง
ปวดบ่
เล็บเล็บ ทำว่าเล็บอื่นเป็นอย่างเล็บเจ็บ
กินยาแก้ปวดหรอ ฮะเคยเป็นบ่
อะไร
เคยเคยเล็บฉีกบ่ นี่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  ไปได้ปะล่ะเออไปได้หรอวะ มันติดนี่ โน่ไปได้ปะ เออ ศิลาแรง ศิลาเช้าศิลาเย็น โอ้ สร้างตัวนี้ขึ้นใหญ่แต่วะ มากินปูนเอ้ยมากินเขามากินน้ำ อยู่ได้สบายเลย เฮ้ย มีแนวล็อกอีก นี่เป็นศาลประกรรมนะครับ ศาลประกรรม นะครับเดี๋ยวเอาบวยผูกก่อนนะครับก็จะกินยากินอะไรกัน นะจ๊ะ เอฟ ซี จ๋า นี่เลยมานี่เลย ไอ้ลิ้นดิ เอามาอ่านดิ สามตัวหรอ โนกลัวช้างไหมลูก
บอกว่าจะจับหักงาน
โอ้ยชื่นจะหักจะหักงาช้างแล้ว พี่น้อง
ผมใช้
เออ
งาน
เออ สร้างของแท้ครับสร้างของปลอมเจอกัน วันนี้นะครับก็ พี่ฟ้าให้คุณตาบนให้พอดี ที่ศาลประกรรม แล้วก็ เอฟ ซี ก็มา ศาลประกรรม พันหนึ่ง ค่าค่ายพันห้าร้อย กับเพื่อนได้เพื่อนตัวแหละ สามตัวแล้วมาทำบุญที่วัดครับ เสร็จนี่ก็เดินไปร้านก๋วยเตี๋ยวเลยนะ โอ้ โทรศัพท์เบิกไอส่งเมสเสจแล้ว
ไปเชื่อเลยเอามาน้ำบ่อมันขีด นั่นไปกี่เดี๋ยวมันจะมีให้เห็น
โอเค
เขาเขาเฮ็ดอย่างนี้เขาว่าคน
บนบน บนบาน เดี๋ยวให้พญายเบาตามกันแหละ อืม พี่พี่จิ๊บมีบนอะไรไหม
ไม่ได้บน
ไม่มี
ไม่ได้บน
สามประกรรมก็ได้สามประกรรม
ขอพรซื่อๆแม่นบ่บ่ได้บนแม่นบ่ อันนี้เขาบน
เองบนอะไรไหม ถูกหวยงวดนี้ติดต่อกัน จัดหัวหมูไว้ไหม
ได้
ได้
เดี๋ยวบนต่อเดี๋ยวบนต่อ
หมายความว่าบนครั้งนี้เพื่อจะครั้งหน้าใช่ไหมทำครั้งหน้า
ครับ
ใช่ครับ
โอ้แบ่งแบ่งกันบ้างทางนู้นทางนู้นพี่ควันไว้ทางนู้นไม่แบ่งทางนู้นแม่แม่
เฮ้ยพวกเองบนไหมพวกเองอ่ะ บนบานไหมคนละยี่สิบใบ
เราจะบนเหมือนกันนะบนเหมือนกันนะมันจะไม่ถูก
เพราะว่าถือแน่นอนครับงวดนี้ โอ้ย
เสือหน่อย โอ้โหโนชน สามตัวลอย จะว่า พูดง่ายก็พูดง่ายนะครับจะว่าพูดยากก็พูดยากนะครับ อยู่ด้วยกันทุกวันกัดกัน กัดทั้งช้างกัดทั้งคนนะครับ อื
นี่เขาจะสวนด้วยเหรอ
เขาจะบนเหมือนเขาบนที่การงานหรืออะไรของเขาสำเร็จเขาก็เลยฝากให้น้องมาบน
เหรอนี่ อ่า
แล้วก็ให้พูดเขาพิมพ์มาค่ะว่าถ้าสำเร็จแล้วลูกจะนำอะไรอะไรมาถวายได้
อ่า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 
เขาพิมพ์ให้น้องแล้วเดี๋ยวให้คุณตากล่าวกล่าว
อ่า อ่าอ่า
อ๋อ
แต่หลายคนนะ
ค่ะ
ถ้าบุญสำเร็จทุกคนนะ
ค่ะค่ะ
พวกครูพวกอะไรสอบไม่ติด สอบที่ไหนก็ไม่ติดสอบข้างข้างนี้ก็ไม่ติดมาบนปั๊บติดได้ที่นี่ หลายคน
อืม อธิษฐานนะครับใครอธิษฐานอะไรก็อธิษฐานได้เลยนะครับ
ถ้าได้จริงๆมาเรื่อยๆมามาถ้าถ้าสำเร็จแล้ว
ผมอธิษฐานเลยว่า รางวัลที่หนึ่งนะครับ
รางวัลที่หนึ่งใช่ไหมฮะอธิษฐานอ่าได้อธิษฐาน
เออ
รางวัลที่หนึ่งแล้วก็มา
โอ้ยผู้ขากับผู้ถึงวันที่หนึ่งผู้ขากับถึงหัวหมูคือกัน
โอ้จักหัวจักหัว
ถึงมันนี่ก็จะตามมาอีกเลย
จักหัว
รางวัลที่หนึ่งก็หัวหมูนะ
อ๋อ
เออ
เออผมว่าด้วยแล้วกันนะขอ
เออ
รางวัลที่หนึ่งก็หัวหมู
ถ้าถึงวันที่หนึ่งเนาะ
ครับรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยววันนี้เขาเปิดซื้อหรือยังไง
อืม
ซื้อ รางวัลที่หนึ่งก็
คุณตากำลังจุดธูปเทียน
เดี๋ยวเอานั่งล่ำไม่ล่ำไม่เบิ่งอีกจำนะ
เนี่ย
หัวหมูแน่หัวหมู
คันถึงรางวัลที่หนึ่ง ถึงรางวัลที่หนึ่งก็กลับมาอีกเลยเนาะ
เดี๋ยวก็กลับมาอีกอ่ะ
อืม
ไม่ถึงก็กลับค่ะคุณยาย
ค่ะ
อ่า
มา
ไม่ถึงก็กลับมา
รางวัลที่หนึ่ง
นะฮะ
ไม่ถึง
เดี๋ยว
ครับ
ก็กลับมา
เราสัญญาณจากคุณตาก่อนเดี๋ยวผมจะ
อ่าผู้ใหญ่นั่นแหละ
พูดนำคุณตานะครับ
อ่าปื้มด้วยไหมฮะลืมปื้มรู้ด้วยเหรอ แล้วผมจะเอามาตั้งอ๋อ
อันอันนี้แค่ไหว้ครับผมจะทำพิธีอันนะครับวันนี้พี่ฟ้านะครับก็ เอ่อ ให้คุณตานะครับทำการบนบานศาลกล่าวให้นะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวคุณตา
วันนี้วันวันอังคารใช่ไหม
วันอังคารครับ วันอังคารที่ยี่สิบสาม
เดี๋ยวคุณตาพูดตามผมนะครับ
อันต้องให้เพิ่นเฮ็ดนี่ก่อน
ข้าพเจ้านางสาวอัชดาพร
สาธุเด
เออเอามาตามมา
้อเทพบุตรถึงฟ้าเทวดาทั้งสี่ธรณีอยู่พื้นให้มาคำซอยสู้
ยังเลยครับ
เมื่อนี้วันนี้มีญาติพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับมาจากกรุงเทพชื่อว่าท่าน
อยากคนนั้นอันนั้นเพิ่นอยู่ไสนั่นหมู่เพิ่นนั่น
คุณคุณท่านชื่อว่า
บ่นั่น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 หมู่เพิ่นบุญ
นี่นี่นี่
แล้วดูคุณอะไรนะ
อันนั้น
นางสาวอัชดาพร
นางสาวอัชดาพร
อัศมาอัดอัศา
อัศา
ครับผม ลูกมาขอพรในวันนี้
สาธุตามรายชื่อรายนามที่อ่านมาแล้วก็ขอเทวดาฟ้าดินสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน
จะคนสองสองคนเท่านั้นบ่ อ้าว
มารับรู้รับทราบโมทนาสาธุลูกหลานบริวาร เอฟ ซี ขอพรสิบประการ
นางสาวอัษฎาพรบ่
แม่
ป๋องค่ะ
ฮะ
ป๋องค่ะ
ป๋องแม่ป๋องคุณ
ลูกปลื้ม
ลุงปื้มมาด้วยกันสามท่านและสามคน
และ
อาตลอดทางรายชื่อรายนามเมื่อกี้ ยาวปานใด
ลูกขอพรในวันนี้ ให้เพลเป่าตามหน่อย
โอ้ ลูกขอก่อนยังว่าว่ามาเลยนะว่าจะซื้อมาน่ะพ่อใหญ่จะ
เดี๋ยว
บอกสักชื่อนะ
ไปเอง
เออมันออกมาได้นะ
เออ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 
เฮ้ยโท
จบได้หรือยัง
เออ
มีมีเหรอ
ลูกขอพรในวันนี้ ขอให้ลูกหมดแท็กงานในเดือนสิงหาคม ถ้าได้ตามที่ขอลูกจะถวายหัวหมูสามหัว
หมดหนี้บ่
อืม
หมดยังล่ะหมดหนี้หมดบ่ สาธุเทวดาฟ้าดินสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินผู้มีหูทิพย์ตาทิพย์ปัญญาทิพย์โปรดปรานประทานพรให้แก่รายชื่อรายนาม
นางสาวอัสดา
นางที่ปรารถนาว่าถ้าหมดหนี้หมดสิน
หมดหมดแท็กหมดแท็กงานในเดือน
หมดแท็ก
ขายของขายอะไรกัน
สิงหาคมนี้
เออหมดแท็ก
หมดแท็กงานในเดือนสิงหาคมนี้
ในเดือนสิงหานี้
เออ
บนบานเอาไว้ถ้าสำเร็จถ้าได้ดัง
หัวหมูสามหัว
ความหวังจะมาถวายหัวหมู เออให้สังเวยสามหัว เออในวันนี้ขอให้ เอ่อผู้ใหญ่ตุ๋ยแม่ใหญ่ทองใสยายเจ๊กเป็นสักขีพยานเป็นตัวแทนฉะนั้นตาประกรรมทวดประกรรมปูประกรรมภูมิฤทธิ์ภูมิเดชภูมิมนต์ขลังภูมิพลังพุทธานุภาพจากทิศทั้งสี่ทั้งแปด
มาแทน
เบื้องบนเบื้องล่างก็ดีขอรับรู้รับทราบโมทนาสาธุพร้อมกับบริวาร เอฟ ซี แฟนคลับมาด้วยกันสามท่านด้วยกัน ขอพรสิบประการจากตาประกรรมทวดประกรรมเช่นเดียวกันสาธุขอตาประกรรมทวดประกรรม
อืม ค่อยถือเลขรางวัลที่หนึ่งเด้อพี่น้อง
ผู้มีหูทิพย์ตาทิพย์ปัญญาทิพย์ได้โปรดปรานประทานพรให้แก่ลูกแก่หลานเด้
คนนั้นเราอยู่ใส่เสีย
อ ตั้งนะโมสามครั้งพร้อมกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวา
อิติโสภะคะวา
พระอังคารชัยศรี
พระอังคารชัยศรี
สวัสดีลาโภ
สวัสดีลาโภ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
อิติปิโสภะคะวา
อิติปิโสภะคะวา
พระอังคารชัยศรี
พระอังคารชัยศรี
สวัสดีลาโภ
สวัสดีลาโภ
นะโมพุทธายะ นะโมพุทธายะ
ดูดู ลูกพี่บัว
นะโมพุทธายะ
จะหักคอช้างเขาแล้วนะ
สักการะบูชา
อ่า
ชั้นฟ้า ห้าชั้นดิน ตลอดชั้นตาประกรรม ทวดประกรรม ผู้มีฤทธิ์ผู้มีเดช ผู้มีมนต์ขลัง ผู้มีพลังพุทธานุภาพ จากทิศทั้งสี่ จากทิศทั้งแปด ขอให้ลูกให้หลาน บริวาร เอฟ ซี และแฟนคลับ มีแต่ความสุขความเจริญ
โอ้โหสวยมากเลยอะ
คำว่าทุกข์ว่ายาก อย่าได้พบได้เห็น เห็นแต่บ่อเงินบ่อทอง เงินก็ไหลนอง
ทองกระไหลมา สิงสิงมายังครับ สิงมาเปิดตลาดยัง
สถาน ร้อยล้านพันล้าน ไหลมาเทมา รอดทั้งยศถาบรรดาศักดิ์ ลาภยศสรรเสริญ มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ มรรคผลนิพพาน ทรัพย์สินบริพาร ลูกหลานอยากได้อยากมี
ชื่นอยากได้ลูกช้างเหรอลูก อ่ะชื่น ชื่นเลี้ยงลูกช้างไอ้ เชือก
มหาเศรษฐี ขอให้ไหลมาเทมา
อืม
เต็มเหล้าเต็มสา เต็มกระเป๋า
ถ้าขายบ้านได้ขอบนหัวหมูนะบัว โอ้ <laughs> ดื้อนะ โน ดูชื่อเจ้าลูกละ โน โนหัวสั่นดึกดึกโนทำอะไรน่ะ ดูดูดูโนนะ ไม่ฟัง
ปะ ปะ
สาธุครับ ใครบนบานอะไรก็ขอให้ได้สำเร็จทุกประการนะครับ สาธุพระครูประกรรมคุ้มครองนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชม เฮ้ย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  เฮ้ยได้อย่างวะนะหัวท่าอย่างวะ ท่างึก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 เหรอ ฮะเฮ้ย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  ต้องใส่น้ำซ้อนไว้ตอนไอ้ตบบอลไหมตบตบบอล
มา
เฮ้ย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  อืมชี่ก็จะเอาลูกอะ หนูไปอยู่กับ ไปอยู่กับแม่ไหมหนู เออกดเหรอกดเหรอ
อ่ะ นี่ นี่ยังอยู่นี่
นี่ปูนเล่นปูน เออ
ปะ แน่แน่แน่
โอเคนะครับผมไปะ
โอ้ย
โอ้ ขาดขาดขาด แผลเป็นไรลูก โอเคนะครับ สวัสดีครับ